วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ 80% เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอกแล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง 80% นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานนี้ ปาล์มทายคู่ที่มีความสำคัญมากๆต่อการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือฟูลแลมกับเบิร์นลีย์กลายเป็นว่าเกมเมื่อคืนนี้ฟูลแลม ดูเหมือนเบิร์นลีย์มีแรงจูงใจในการหนีตกชั้นมากกว่าว่าไหม คือปาล์มดูแค่ไฮไลท์นะคะแต่ว่าปาล์มดูไฮไลท์ยาวอะคือปาล์มมีความรู้สึกว่าฟูลแลมไม่ได้เป็นทีมที่เล่นแย่นะคะแต่ นะแล้วพวกนักเตะอะอย่างพวกลอฟตัสชีกอะไรอย่างเงี้ยที่ได้มามันเหมือนมันกำลังจะปรับจูนทีมได้แล้วแหละแต่มันยังไปไม่ถึงขั้นอะคือคุณยังมีปัญหาในเรื่องการยิงประตูการจบสกอร์คือพื้นที่สุดท้ายไปได้แล้วแต่เหมือนแบบเฮ้ยกูจะทำอะไรต่อวะมันไม่ได้มีเหมือนไม่ได้มีคนเป็นความคิดอย่างเหมือนเบอร์ลี่อะ คือฉันได้บอลฉันก็ยิงเข้าถึงพื้นที่สุดท้ายฉันก็จะทำประตูคือชัยชนะมันเกิดได้ด้วยประตูถูกไหมการที่คุณจะอยู่รอดแต่กลายเป็นว่ามันไม่มีโอกาสให้ฟูลแลมได้แก้ตัวแล้วนะคะเหมือนขึ้นมาทักเหมือนขึ้นมาหาเพื่อนอะแบบเอ้ยขึ้นมาหาเพื่อนแป๊บนึงปีนึงอะไรก็กลับไปเหมือนเดิมนะคะแชมเปี้ยนชิพนะคะก็ต้องมารอดูว่าสกอตต์พาร์เกอร์เนี่ยจะได้คุมทีมต่อหรือเปล่านะ แล้วก็วันนี้เนี่ยยังมีบอลให้ดูกันต่อถือว่ามีความสำคัญเป็นค่ำคืนที่อย่างลาลิก้าเองเลบันเต้กับบาซ่าเจอกันบาซ่าถ้านัดที่แล้วไม่เสมอแอตมาดริด 0-0 ก็น่าจะสบายแฮไปแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่กลายเป็นว่าเกมนี้เนี่ย ก็ต้องยังมาเหนื่อยกันต่อเพราะว่าแต้มยังเท่ากับเรอัลมาดริดอยู่ถูกไหมคะแอตมาดริดเขาก็ยังนำจ่าฝูงกันอยู่เพราะฉะนั้นแชมป์ของลาลิก้าเองมันยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ วันนี้บาซ่าก็ผู้เล่นชุดเดิมๆค่ะไม่ได้มีใครเจ็บเพิ่มจากเกมนัดที่แล้วก็ยังเป็นหน้าเดิมๆทั้งคูตินโญ่ ทั้ง ไออันซูฟาตี้นะคะก็นอกนั้นก็ไม่ได้มีใคร ปามมองว่าวันนี้แล้วผลอุ้ยใช่สถิติไปดูกันก่อนนะคะเพราะว่า5เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเลบันเต้ชนะพลิกชนะบาร์ซ่าได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนอกนั้นเป็นบาร์เซโลนา ที่ชนะหมดเลยนะ วันนี้ปามมองว่าบาร์ซ่าเองไม่น่าจะพลาดแล้วก็น่าจะแก้ตัวจากเกมที่แล้วได้ คงจะยิงประตูกันสักหน่อยเนาะ วันนี้ให้บาร์ซ่าที่จะเอาชนะเลบันเต้ไป 2-0 แล้วกันนะคะ 2-0 สำหรับค่ำคืนนี้ก็น่าจะสำคัญ 3 แต้มน่าจะทำให้พวกเขาเนี่ยได้มีโอกาสยังต่อโอกาสในการลุ้นแชมป์สนุกกันเหมือนเดิมสำหรับลาลิก้านะคะ หวังว่าบาร์ซ่าจะไม่พลาดแล้วกันนะ เพราะเมื่อวานนี้ผิดหวังกับฟูแล่มไปแล้วคิดว่าฟูแล่ม น่าจะสู้อะแต่ว่าไม่ได้สู้ไม่ได้นะฟูแล่มเมื่อคืนนี้สู้ได้แต่ก็ทำไม่ได้นะคะ ส่วนพรีเมียร์ลีก โอ้ยกองสั่นปะเนี่ยพรีเมียร์ลีกคืนนี้นอกจากจะรอดูว่าแมนยูจะยืดเวลาฉลองแชมป์ของแมนซิตี้ได้อย่างที่โซชาพูดไปไหม ก็ต้องมารอดูว่าแฟนบอลปีศาจแดงจะมาประท้วงกันอีกไหมและรูปแบบไหน หลายคนน่าจะได้เห็นแล้วนะคะในโซเชียลมีเดียพวกเว็บข่าวต่างประเทศ Twitter Facebook นะคะที่เขามาลงกันว่าตอนนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดมีการเอาพวกเขาเรียกอะไรเหมือนบังเกอร์ใช่ไหม ไปตั้งไว้กันทุกประตูทางเข้าออกที่แบบจะไม่ให้แฟนบอลแบบเล็ดลอดเข้าไปในสนามได้เหมือนสัปดาห์ก่อนอะคือกันไว้แบบแน่นหนามากระบบรักษาความปลอดภัยคือตอนนี้เตรียมไว้พร้อมและแต่แฟนบอลแมนยูก็พูดไว้เหมือนกันนะคะว่าเขาจะมาแน่ทั้งเกมที่เจอกับเลสเตอร์คืนนี้แล้วก็เกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในคืนวันพฤหัสด้วยนะคะก็ภาวนานะคะว่าอย่าให้มันมีอะไรมาขัดขวางเลยช่วงนี้คือมันท้ายฤดูกาลแล้วอะอยากให้มันเคลียร์ให้มันจบไปแล้วเราก็จะได้เริ่มต้นสตาร์ทลีกฤดูกาลใหม่กันแบบว่าไม่ได้มี มันไม่ขาดอรรถรสอะโอ้ใช่ไหมคือโซชาพูดไว้ก่อนหน้านี้นะคะหลังจากเกมนัดที่แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีการ rotation ทีมพอสมควรในการเจอกับเลสเตอร์วันนี้อะก็แน่นอนเพราะว่าทั้งแดงเดือดก็รออยู่ยูโรป้านัดชิงก็รออยู่นะคะไม่รู้ว่าจะเข็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามอีกหรือเปล่านะแม็กไกวร์นี่ก็ลงเตะถี่เกินบ่อยเกินพักได้แล้วมั้ยบรูโน่อย่างเงี้ยพักได้ก็พักเถอะแต่แกบอกว่าจะ rotation ก็ไม่รู้จะ rotation แกยังไงนะบอกว่าน่าจะปรับทัพเยอะพอสมควรเหมือนกันให้นักเตะบางคนได้พักส่วน เลสเตอร์เองวันนี้น่าจะเอากาสตานหรือว่ากาสตันเย่ลงแทนเปเรล่านะรู้สึกว่าพวกแบ็กกันนะคะนอกนั้นก็ยังเป็น เฮียนาโชเป็นเจมี่วาร์ดี้อะไรอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะเกมรุกเจมแมดดิสันก็กลับมาแล้วปามองว่าวันนี้อาจจะสนุกและทีมของเลสเตอร์เองอาจจะสมบูรณ์มากกว่าเพราะว่าเขาไม่ได้มีรายการอื่นที่จะต้องให้ไปลุ้นไปเล่นหรือว่าต้องพักตัวจริงกันแล้ว น่าจะเป็นชุดจริงที่ดีกว่าชุดของแมนยูไนเต็ดที่อาจจะต้อง drop ไปเพื่อเกมอื่นๆอีกนะคะวันนี้ โอ้มันก็มีความสำคัญอยู่นะเพราะโซชาบอกว่ายังไม่อยากเห็นแมนซิตี้ฉลองแชมป์โอ้ยแต่ใครจะไปขวางเขาได้อะยังไงเขาก็ได้แชมป์อยู่แล้วปะคุณจะไปแช่งเขาเอาช่วงท้ายอามัดเยลโล่จะได้ลงไหม แรดฟอร์ดอะพักไปเถอะ ปามมองว่าแกอาจจะพักแรดฟอร์ดไปเลยหรือเปล่าแบบไม่ต้องลงเลยหรือเปล่าเกมนี้ก็ไม่รู้นะคะแต่วันนี้ปามมองว่าโซชาน่าจะยื้อแมนซิตี้ได้ไม่นานหรอก วันนี้ให้เสมอ วันนี้คิดว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้1-1นะคะ ให้เสมอ 1-1 นะ แต่เกมที่แล้วปั๊มทายถูกนะคะปั๊มบอกเลยปั๊มทายถูกว่าแมนยูจะชนะแอสตันวิลล่า 3-1 แล้วก็ 3-1 จริงๆ คือมันมาเป็นอีรอบเดิมเลยอะที่แบบว่าโดนนำก่อน แล้วก็ฉันก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้มารอดูนะคะว่าจะเสมอกับเลสเตอร์อย่างที่ปามคิดไว้หรือเปล่านะคะ เท่ากับว่าวันนี้ให้ 2 คู่เหมือนเดิมนะคะ มีลาลีกาสำคัญต่อการขึ้นไปแย่งตำแหน่งจ่าฝูงของบาร์เซโลนาค่ะ วันนี้จะออกไปเยือนเลบันเต้ ผลงานอย่างที่บอกไปนะคะ บาร์ซ่าเหนือกว่าอยู่แล้ว แล้ววันนี้หลังจากที่สะดุดมายิงประตูตราหมีไม่ได้วันนี้คิดว่าบาร์ซ่าน่าจะกลับมาเอาชนะเลบันเต้ 2-0 นะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นพรีเมียร์ลีกนะคะ เป็นแมนยูที่จะเสมอกับเลสเตอร์1-1 แล้วก็อีกคู่หนึ่งในกลุ่ม VIP เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นคู่ในพรีเมียร์ลีกนี่แหละ วันนี้มันก็มีลงเตะแค่2คู่นะคะ แต่ว่าคู่อีกคู่หนึ่งอาจจะสบายชิลๆกันหน่อย เพราะว่าเตะแบบด้วยความคลายกังวลไม่ได้มีอะไรต้อง มาลุ้นกันแล้ว เพราะว่าก็ได้ทีมที่ตกชั้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ปาล์มจะให้สกอร์อะไรเท่านั้นแหละ ไปติดตามกันได้ในกลุ่ม VIP นะคะ สถิติก็เหมือนกันนะคะ อยู่ในลิงก์ที่ พี่ๆทีมงานเนี่ยเขาแปะไว้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากจะรู้ผลงาน 5 เกมหลังสุดเป็นยังไงของแต่ละทีม Head to Head การเจอกันใครทำประตูได้ เยอะที่สุดชอบยิงประตูนาทีไหนเสียประตูนาทีไหนเข้าไปดูกันได้นะคะ รวมมาไว้ให้หมดแล้วเนอะวันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Preview.